สบายดีจ้าพี่น้องมาสุขทุกคนเด้อ มาเบิ่งเพิ่นเทพื้นนะจ๊ะพี่น้อง เมื่องาเทพื้นกับบ่าวแพน กล้องก็อยากมืดนะเด้อจ้ะพี่น้องขอโทษขออภัยนำหลายๆ อืม เบิ่งจะเพิ่นเฮ็ดงานนะจ๊ะพี่น้อง เท ด้านข้างนะจ๊ะพี่น้อง
รับรองว่าอร่อยแน่นอนเลย
บัดนี้เราสิได้เที่ยวข้างนั่นแหละมันเนาะ เทพื้นนะจ๊ะพี่น้อง ซอยกันคนละไม้คนละมือ บ่แพ้กัน
โอ้ยสมมติแต่เมื่อละหน่อยพี่น้อง
กล้องสั่นก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อจ้ะพี่น้อง ปาดหอมแกงหน่อไม้ขนาดเลยพี่น้อง
น้ำเครื่องประเด
หอม หอมหุยหุย สาวอ้นเพิ่นกำลังเฮ็ดการแกงหน่อไม้กินเด้อจ้ะพี่น้องสู่กันกินตอน ตอนบ่าย
บ่ายโดโด
ง่ายโดเนาะอ้น ง่ายโดพี่น้องเอ้ย วิธีเพิ่นเฮ็ดพี่น้องแบบ เทใส่นี่เลย ขวดไปเลยพี่น้อง แบบเราบ่ได้ไปผสมใส่เลยเด้อจ้ะพี่น้องแบบเราบ่ได้ผสมบ่อนอื่นแล้วมาเทใส่ อันนี้เราผสมเลย อือฮึ
นี่แม่ละทางขึ้นมานะ
ได้เที่ยวทางพุ่นแล้วบัดนี้ค่ะ
ไม่มีปูนเลย จ้า
นี่เพิ่นก็ป้านหน้าปูนนะจ๊ะพี่น้อง ป้านหน้าปูนนะจ๊ะพี่น้อง บ่แพนหัวหยัง
อ่าห่วงเอาบ่ได้บาดนี้
หัวควันข่อยบ่ ปาดหน้าปูนะจ้า
หอมจังเลย
เอาแกงหน่อไม้
ทำการปาดหน้าปูน
เทไปเรื่อยพี่น้องเททั้งพูดละเท จบซบ
เทไปทีละหน่อยเลยจ้ะพี่น้อง
พอเฮ็ดไปมือละ สองซอบสามซอบพี่น้อง
เล็กๆน้อย
เออ
เก็บไปทีละหน่อยพี่น้อง
ก็คือคำ โบซิตที่ว่าอย่ามีเงินน้อยอย่าอย่าคอยวาสนา โครงการห้าสิบล้านนะพี่น้องเลย
มันจะแค่นเนาะแถวเทิงทำได้อย่างนี้ ปาดหน้าปูน อืมเข้ากันนะจ๊ะพี่น้อง จะเทออกมาประมาณนี้พี่น้อง ทางนี้แห้งก็เทออกไปเรื่อยๆพี่น้อง ให้มันทันหน้าฝนนะคะ หน้าฝนในสิย่างลำบากพี่น้อง มันจะเป็นขี้ตม ดินเหนียว
โอ้ตัวนี้เอาน้ำฮดเลยบ่แพน
น้ำฮดมันจะแค้น เอาบ้วยให้ตักนะ
ตาเย็น อยากมีที่ตา
บวกมาคือข้าวกระตุกแล้วก็เอาข้าวมา
อืม
ข้าวกันนะ
ปรับหน้าปรับระดับพี่น้องปรับหน้าปรับ ปรับหน้าปูน ให้มันเรียบให้มันเท่ากันพี่น้อง บ่าวแพนนั่งเจ้าพี่น้อง ค่อยๆปัดใกล้สิแล้วล่ะพี่น้อง
นั่งเจ้าเฝ้าหัวป่า
<laughs> แม่นบ่ เจ้าหัวยังบ่แพน เป็นแล โอ้หน้าคือขาวขึ้นมา
ปูนเถอะ
<laughs> แม่นบ่
แล้วก็พี่น้องเพื่อนน้องคนที่ที่ที่เราบอกไปพี่น้องไปไปนะจ๊ะพี่น้อง
เบื้องหลังทำกับข้าวพี่น้อง
เอฟซีวางบอแมลง
จะเช่นยังบ่แพน
ก๋วยเตี๋ยวปากซอย
ทางสะอ้นน้อยเพิ่นเฮ็ดกับข้าวเด้อจ้ะพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
<laughs> แกงหน่อไม้พี่น้องหอมๆพอดีเฮ็ดอันนี้แล้วก็พากันกินข้าว
พี่น้องขอซีมแล้ว โอ้หอมมากเลย
ให้กินเลย
บ่ได้
ป้าจะว่าให้กินเลยบ่ว่าให้ซีม
ซีมเบิ่ง
มันยังโนนเนาะ
มันอร่อยที่นี่
กวดกวดลงทางพุ่นน่ะ อันบ่ได้หดอีกบ่ฮะ เก็บลงมาเรื่อยๆทุกค่ะ
พี่น้องลุงเพิ่นกำลังปาดหน้าปูนอยู่พี่น้องทำให้มันเพียง ให้เพียงให้มันงาม พี่น้อง ตัวนี้ได้ที่แล้ว
หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วพี่น้อง
เออยังเหลือแต่นี่แหละพี่น้อง ลุงเพิ่นกำลังปาดอยู่ ถ้าเห็นภาพใดบ่ เหมาะสมก็ขอโทษขออภัยเด้อ
แม่น
พี่น้องขอขอโทษขอ ขออภัยหลาย พี่น้อง ฝีมือระดับ สร้าง ของแท้พี่น้องเลย
ถ้าแต่งเขากินได้เห็นนี่แล้วเอิ้นโอนแน่อันนั้นถ่ายคลิปเจ้า จ้าว่า
พอแพนก็เป็นมือกล้องให้พี่น้องมานี่แต่ว่าซอยเพิ่นไปหนึ่งเลยแล้วพี่น้อง
น้ำล้นนกนก
คอยเทไปมือละน้อยเด้อพี่น้อง เทไปมือละสองสามซอบพี่น้อง เทไปเรื่อยๆจนฮอด จนแล้ว มื้อนี้เทได้ซ้ำนี้มื้ออื่นเทได้ซ้ำนั้นพี่น้อง เอาพี่น้องมานี่ก็ขอลาไปก่อนพี่น้องเด้อคลิปเทกันเปื้อน อยู่ ข้างบ้านของ ป้าลุงเพิ่นขอลาไปก่อนพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมันให้พี่น้องช่องบ่าวแพนสาวนุก บ่าวแพนพาเพลิน ท็อปทินสวรรค์แม่จีดพ่อแอแล้วก็ บ่าวไซสวรรค์แล้วก็อ้นมหาไซเด้อพี่น้อง กะหน้า กะหน้ากับตาอ้นแล้วก็ ลุงนภาพ่อสวยเลี้ยงน้องลุงคนน่ารักพี่น้องบ๊ายบายพี่น้องพอกันคลิปหน้า